สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเอาการทำสีล้อแม็กฮาร์เลย์นะครับ อันนี้เป็นล้อหลังฮาร์เลย์นะครับ มาให้ชมนะครับอันนี้เรียกสีทองมาแชสนะครับแสงมันสว่างมากสีเพี้ยนเลย สีทองมาแชสนะครับ ความเงาก็ประมาณนี้เลยครับ เงาเงาใสๆนะครับ บริเวณนี้นะครับเราก็ปิด กันสีไว้ให้เลยเพราะว่าน่าจะเป็นฝั่งจานดิสนะครับน่าจะเป็นฝั่งจานดิส เราก็ปิดกันสีไว้ให้นะครับเพื่อกันสีแตกลอกล่อนแล้วครับ นี่นะครับขอบแม็กการทำสีทุกๆคู่เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับไม่ได้ถอดยางนอกไม่ได้ปล่อยลมยาง สีทองมาแชทนะครับ สีทองมาแชทล้อหลังฮาร์เลย์นะครับล้อหลังฮาร์เลย์เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ แสงสว่างมากเลยครับสีมันเพี้ยนๆเลย สีจริงกับในกล้องวิดีโอมัน คนละสีกันแต่ก็ใกล้เคียงกันครับไม่หนีกัน บริเวณเบ้าลูกปืนนะครับปิดกันสีนะครับ ลูกยางอันนี้มันแกะออกได้เราก็แกะออกให้นะครับแล้วเราก็ทำสีเสร็จเราก็เอาใส่คืนเข้าไปให้นะครับ ขอบแม็กอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมนะครับการทำสีทุกๆคู่ทุกๆวงนะครับเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ รับประกันนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สีทองมาแชสนะครับอันนี้สีทองมาแชส แต่ในวิดีโอกับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรามองไกลๆอย่างเงี้ยครับสีทองมาแชสแต่พอเข้าไปใกล้ๆแล้วสีเพี้ยนเลยมันจะออกขาวๆไปเลยมันสว่างจัดครับ นี่แต่ถ้าไกลๆนะใช่ครับนี่ครับ สีทองมาแชสเลยไกลๆมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับหน้าโชว์มันเยอะอีกด้านหนึ่งนี่เลย สีทองมาแชทนะครับ ผลงานการทำสีก็มีเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ทางร้านงานเยอะมากเลยนะครับเลยไม่ค่อยได้ลงรีวิวการทำสีล้อแม็กหรือชุดสีอะไรต่างๆไม่ค่อยได้ลงนะครับ แต่ยังเปิดรับบริการอยู่ตลอดนะครับท่านใดสนใจทำสีชิ้นส่วนไหนก็ติดต่อสอบถามแชทกับทางร้านได้นะครับ การตอบแชทอาจจะตอบช้าบ้างนะครับอาจจะตอบช้าบ้าง เดี๋ยวผมจะทยอยไล่ๆตอบให้นะครับเพราะว่าลูกค้าทักแชทมาถามกันเยอะมากๆนะครับผู้ที่สนใจทักแชทมาเยอะมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ